สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายดวงชะตาของชาวลัคนา หรือราศีสิงห์ตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวดวงชะตานะคะ ของชาวลัคนาหรือราศีสิงห์ตามโหราศาสตร์ตะวันตกด้วยไพ่รายสัปดาห์ห้าใบค่ะอืม ดูกันก่อนนะคะ เอ่อ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกหน่อยว่าไพ่ทั้งห้าใบนี้ ใช่เรื่องราวดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ก็ยังมีพลังงานที่ไม่ค่อยดีนะคะ อยู่ในดวงชะตาของชาวสิงห์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ Clarify ทุกใบให้ชาวสิงห์ค่ะ จักรวาลช่วย Clarify ด้วยค่ะ ใบที่หนึ่ง Five of Cups Reverse ค่ะ อืม ใบที่สองค่ะ Eight of Pentacles Reverse ค่ะใบที่สามค่ะ The Lovers Reverse ค่ะ ใบที่สี่ค่ะ Ten of Cups Reverse ค่ะ อืม ใบที่ห้าค่ะ The Devil Reverse ค่ะ ก็ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ มีไพ่อันเดียวที่แบบแม่หมอไม่ค่อยชอบใจเลยนะ ก็คือไพ่ The Devil Reverse นะคะ มันเหมือนยังมีพลังงานไม่ดีไม่ดีนะคะ อยู่กับชาวสิงห์อยู่เลยนะคะ สองใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวชาวสิงห์ค่ะ สองใบนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Main Energy นะคะ ไพ่ข้างล่างห้าใบเป็นไพ่ Clarify ค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ เอ่อ ตอนนี้เหมือนชาวสิงห์นะ คุณที่เคยแบบ รู้สึกเคยผิดหวัง เคยพลาดโอกาสอะไรไปสักอย่างหนึ่ง เคยสำหรับคนที่เคยลงทุนลงแรงร่วมกันมากับเพื่อน ตั้งบริษัทหรือว่าค้าขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือ เหมือนที่ผ่านมานะ คุณอาจจะเคยล้มลงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มันทำให้คุณไม่สบายใจเนาะ บางคนเป็นลักษณะอึดอัด รู้สึกผิดนะคะ บางคนเป็นลักษณะเสียดายนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเสียใจ อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ เรื่องการเงินของคุณนะ มันหยุดนิ่งมากเลยอะ บางคนก็หยุดนิ่งมาหลายปีแล้วนะคะ มันไม่มีแบบการขยับขึ้นเลยเนาะ แต่ว่า ตัวคุณเองอะ คุณเริ่มรู้สึกว่า คุณจะต้องทำอะไรแล้วแหละ คือจะปล่อยให้ชีวิตมัน พังๆแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะคะ ไปที่สองเนอะ บ่งบอกถึงการที่ ที่ผ่านมาก็คือถึงณปัจจุบันน่ะ คุณอาจจะ ไม่ได้พยายามเต็มที่เนาะ ทำแล้วก็เหนื่อยบ้าง ทำแล้วก็รู้สึกอ่อนล้าบ้าง บางคนทำไปก็เป็นซึมเศร้าไป บางคนทำไปก็นอนไม่หลับไปนะคะ มันเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายคุณมีปัญหาด้วย ก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถจะทำงานหาเงินได้อย่างเต็มที่นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะ เอ่อ ดูเหมือนว่าใครก็ตามที่เคยมีทางเลือกมาสองทางนะ ว่าจะ ทำยังไง กับชีวิตคุณต่อไปดี ตอนนี้คุณไม่มีช้อยส์ให้เหลือแล้ว ไม่เหลือให้เลือกแล้วนะคะ คือนั่นก็คือคุณจะต้องกลับไปร่วมมือนะคะ กับ คู่ของคุณหรือ partner ของคุณนะคะ กลับไป ตั้งต้นกันใหม่เนาะ ทำกันใหม่นะคะ โดยที่จริงๆแล้วอ่ะ คนคนนั้นน่ะสนิทกับคุณเหมือนครอบครัวเลย แต่ว่าเพราะว่าเหตุการณ์ที่ครั้งนั้นที่มันเคยคุณกับเขาเคยล้มลงไปเนี่ย มันเลยทำให้คุณยังรู้สึกผิดอยู่ณตอนนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะเป็นเรื่องของความคิดน่ะ ความคิดทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรเข้ามาใหม่เนาะ เอ่อ สำหรับเรื่องงานแล้วก็เรื่อง เรื่องทั่วไปนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนคนที่ คนที่เน้นเรื่องงานนะคะ ก็จะบอกว่า เอ่อ เหมือน สิ่งรอบๆตัวคุณอ่ะมัน toxic อยู่นะ คนรอบๆกายคุณอาจจะมีอาการที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ ทรมานนะคะ กับการที่อยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเป็นคุณไพ่ออกมาบอกว่าเป็นคุณเองนี่แหละที่ คิดว่ามัน toxic อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วคุณก็เดินออกมาในวันที่ ฟ้านั้นยังสดใสอยู่เลยนะคะ มีพลุมีอะไรด้วย คือ คุณต้องมองสำรวจตัวเองว่า การที่คุณรู้สึกทรมานเนี่ย มันเป็นเพราะว่าฝ่ายตรงข้าม toxic หรือว่าคุณเนี่ยสร้างความ toxic ขึ้นมาเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ ไพ่ต้องการจะบอกนะคะ ทีนี้เข้าเรื่องกันสำหรับเรื่องความรักนะคะ ความรักเนี่ยถ้าเรื่องราวที่ แม่หมอจะพูดไปไม่ใช่ความรู้สึกของชาวสิงห์ที่มีต่อคู่รักของคุณ เป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องราวความรู้สึกของคู่รักของชาวสิงห์ที่มีต่อชาวสิงห์นั่นเองค่ะ เรื่องราวของคุณและเขาสามารถสลับกันได้นะคะ เรื่องราวความรักตอนนี้คุณนะคะ รู้สึกว่าคุณเนี่ย ไม่อยากจะ เสียใจอีกแล้วนะคะ กับความรักที่มันเคยหยุดนิ่งมาก่อน อืม แต่ว่าคุณก็ยังไม่พยายามที่จะกลับไปคืนดีกับเขานะ เพราะว่าคุณน่ะ ยังทำสิ่งหนึ่งไม่สำเร็จ นั่นก็คือคุณไม่สามารถที่จะกำจัดปีศาจในใจคุณไปได้นะคะ คุณก็เลย เหมือนบางทีก็พยายามจะกลับไปคืนดีกับเขา แต่ว่า เหมือนคุณน่ะต่อสู้กับ ปีศาจในจิตใจคุณไม่สำเร็จนั่นเอง คุณก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปหาเขาได้นะคะ สัปดาห์นี้เนาะ ไม่ว่าคุณจะเลิกกัน เพิ่งเลิกกันมาหรือว่าเลิกกัน ณ สัปดาห์นี้ก็ตามเนี่ย เอ่อ ไพ่มันขึ้นมาบอกว่าการเลิกกันคราวนี้มันจะเป็นการเลิกกันเพียงชั่วคราวนะคะ คือคุณสองคนน่ะเป็นเนื้อคู่กัน ยังไงสักวันหนึ่งอ่ะ คุณก็จะต้องกลับมาพูดคุยกัน ให้มันเคลียร์นะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะแบบ กลับมาคุยกันหลังจากที่ กรรมของคุณทั้งสองคนได้สลายกันไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม บางคนรอพ้นไปสักสิบปี ยี่สิบปี แล้วก็ค่อยกลับมาเคลียร์ใจกันก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้สำหรับไพ่ใบนี้ ออกมาบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย การที่มัน ไม่ work นะในความสัมพันธ์เนี้ย ข้อที่หนึ่ง คุณอาจจะเข้าใจผิด ว่าเขาเนี่ย ไปมีคนอื่นนะคะ ข้อที่สองเนี่ย ในระหว่างที่คุณเจอกับเขาเนี่ย เขามีเนื้อคู่อยู่แล้วของเขานะคะ ข้อที่สามเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเกี่ยวข้องกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือเขาก็ได้นะคะ อาจจะ ครอบครัวของฝ่ายใดหรือฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายไม่ชอบให้คุณสองคนคบกัน หรือว่าไม่เห็นชอบให้คุณสองคนคบกันนะคะ แล้วนั่นก็เลยทำให้คุณรู้สึกเสียใจแล้วก็เททิ้ง เทความรู้สึกดีๆของคุณทิ้งไปหมดเลยนะคะ บางคนเป็นลักษณะเศร้ามากนะคะ เศร้ามากแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ จะนอนไม่หลับได้ ซึมเศร้าได้ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าเหมือนว่าคุณได้รับรู้แล้วแหละ ว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณน่ะ เขาไม่ได้ toxic หรอกนะ ตัวคุณเองนี่แหละ ที่เป็นคน toxic เอง แล้วก็เดินออกมา จากชีวิตเขาโดยที่ คุณเอง ทำตัวเหมือนคุณเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าในเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในอดีตนั่นเองนะคะ เออแม่หมอเนี่ย ขอบอกว่า ชาวสิงห์เนี่ยบางที ถ้าเกิดพลังงาน energy เป็นผู้ชายเนาะมันก็จะเกิดความอีโก้ เยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดพลังงานเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่อีโก้เยอะอีโก้สูง แล้วด้วยความที่อีโก้สูงเนี่ยแหละค่ะ เหมือนว่าถูกฝ่ายหนึ่งปฏิเสธมาเนี่ย คุณก็เลยคิดว่าคุณเนี่ยเป็นเหยื่อ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงที่ดูมาเนี่ย คุณอาจจะต้องลองมองกลับไปว่าจริงๆแล้วปัญหาของคุณสองคนที่คบกันไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะคะ ซึ่งไพ่มันก็บอกมาแล้วว่ามันเกี่ยวข้องอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัว บางคนคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้ว เขาก็เลยปฏิเสธคุณ บางคนเป็นลักษณะที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ เขาเลยปฏิเสธคุณ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ บางคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรเงี้ย เขาปฏิเสธ คุณก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้ ลูกคุณมีปัญหากับคุณอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดที่พูดมา ก็คืออยากจะบอกชาวสิงห์ว่า ให้ลอง วางอีโก้ของคุณลงนะคะ แล้วก็ ลองมองหาเรื่องจริงในความสัมพันธ์นี้ดูนะคะ ว่าเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ ตอนที่คุณเดินออกมาแบบที่ความรักมันยังตั้งอยู่สวยงามของมันเนี่ย คุณเดินออกมาเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นเหยื่อจริงๆ หรือว่า อีโก้นั้นมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเหยื่อ และถูกกระทำ ในความรู้สึกนี้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของดวงชะตา ของ ชาวสิงห์นะคะ ก็คือถ้าเป็นเรื่องความคิดก็คือ พูดง่ายๆว่าคิดถึงคนเก่าคิดถึงแฟนเก่านั่นแหละ แต่ว่าถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว มีแนวโน้มการสูงว่าคุณจะเลิกลากันในสัปดาห์นี้ แต่อาจจะเป็นการเลิกลาเพียงชั่วคราวนะคะ แล้วก็ระวังว่าคุณอาจจะยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือว่ายึดติดกับ การที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อแบบนั้นอยู่นะคะ จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ใช่เหยื่อก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้แม่หมอขออนุญาตเปิดไพ่ความสัมพันธ์ทั้งคู่นะคะ มาดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์และคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม แม่หมอเช็คไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ จักรวาลนะคะ ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าไพ่ห้าใบนี้ใช่เรื่องราวดวงชะตาความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ที่มีต่อคนรัก ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ให้อีกสองใบนะคะ จริงๆแล้วสามใบเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขอให้จักรวาลนะคะ ช่วยบอกหน่อยว่าตอนนี้แม่หมอให้สองใบนี้เป็นของคุณ A สองใบนี้เป็นของคุณ B ชาวสิงห์เลือกเอานะคะ ว่าคำทำนายไหนของแม่หมอเนี่ยตรงกับคุณมากที่สุด ก็เลือกเป็นสองใบนั้น แล้วก็สองใบอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองค่ะ แรกเลยนะคะ จักรวาลช่วยบอกความรู้สึกของ คุณ A ต่อคุณ B หนึ่งใบค่ะ ดูว่าคุณ A อยากบอกอะไรคุณ B ณตอนนี้ค่ะ คุณ A อยากบอกว่า now is not the time นะคะ อืม ส่วนคุณ B นะคะ จักรวาลช่วยบอกความในใจของคุณ B นะคะ ผ่านข้อความหนึ่งใบนะคะ เป็นข้อความที่คุณ B อยากส่งให้คุณ A ตอนนี้ค่ะ เขาบอกว่า I left when I saw you with someone อืม นะคะ ก็ เอ่อ เรามาดูแปลไพ่กันก่อนเนาะ ไพ่เนี่ยบอกว่าคุณ A เนี่ยรู้สึกเจ็บปวดเนาะ รู้สึกเหมือนแบบ เป็นรักสามเศร้าเราสามคนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอะไรที่แบบ คุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถที่จะทำตามจิตใจตัวเองได้นะ อืม แล้วคุณก็ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่นะคะ ในความรู้สึกคุณตอนนี้ของคุณ A นะ แล้วยังไงก็ตามคุณ A เนี่ยพยายามนะคะที่จะ ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น แล้วคุณ A ก็รู้สึก ว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่คุณสองคนจะคืนดีกันนะคะ ส่วนคุณ B เนี่ยอาการออกแนวแบบ เธออย่ามาใกล้ฉันเลยนะ เพราะว่าฉันอยากจะ move on แล้วนะคะ แล้วก็คุณ B บอกว่าที่เขารู้สึกแบบนี้เป็นเพราะว่า เขาอะออกมาจากความสัมพันธ์ เป็นเพราะว่าเขาเห็นคุณ เขาเห็นคุณ A เนี่ยอยู่กับใครอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าใครเนาะ ซึ่งจริงๆอาจจะเป็นคนที่ คุณ B คุณ A ขอโทษค่ะ เป็น คนที่คุณ A เนี่ย หลอกว่าเขาเป็นแฟนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้นเนาะอืม แต่ว่าก็ยังมีความเป็นไปได้นะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนได้อยู่นะคะ ทีนี้ไพ่ตรงกลางเนี่ยออกมาบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณณตอนนี้ก็คือ อืม คุณทั้งสองคนน่ะแบบ ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ แล้วบางคนเนี่ยก็ยังตกอยู่ในหลุมพรางของ ปีศาจในจิตใจด้วย อืม อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตกหลุมพราง นะคะ ในปีศาจในจิตใจตัวเอง กลัวว่าคนอื่นจะนินทาว่าร้ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนอีกคนน่ะรู้สึกว่า อืม ฉันยังไม่พร้อมเนาะ ฉันได้ทำเหรียญเหรียญเดียวอันเล็กๆน้อยๆของฉันเนี่ย ได้ตกหายไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีค่าสำหรับเขามากๆนะคะ คุณ บี เองก็ออกแนวอย่างที่บอกไปว่าเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยาก move on อยากไปหาใครสักคนที่มันดีกว่านี้นะคะ ทีนี้แม่หมอเนี่ย ขอไพ่ Oracle นะคะ ช่วยให้คำแนะนำกับชาวสิงห์นะคะ หนึ่งใบค่ะ หนึ่งใบนั้นก็คือ เขาบอกว่า forgiving and learning นะคะ As you release and heal the past, you are, you experience more love in your present moments ก็ อืม มันเป็นบทเรียนเนาะด้วยความที่คุณอาจจะเจ็บมานะ ในความรักครั้งเก่านะคะ แล้วคุณก็เลยกลัวที่จะมีความรักครั้งใหม่ คุณก็เลยอาจจะเริ่มต้น อะไรไม่ได้นะตอนนี้ ส่วนอีกคนนึงเนี่ย ยังไม่ทันอะไรเลยก็ เห็นเขาอยู่กับอีกคนนึงแล้ว ก็ รู้สึกว่าไม่เอาละ ฉันไม่เอาเธอแล้วอะไรเงี้ย ฉันไม่ชอบคนที่ เหยียบเรือสองแคมอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะ เอ่อซึ่ง ทั้งคู่เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า เป็นเหยื่อของกันและกันนะคะในช่วงนี้ได้นะคะไพ่ Oracle ออกมาบอกว่าให้คุณน่ะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่คุณ พยายามจะคบอยู่เนี่ยให้คุณปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดีในอดีตนะคะเยียวยารักษาจิตใจคุณ ซะนะคะ เยียวยารักษาจิตใจคุณซะ อืมแล้ว คุณจะได้พบเจอความรัก ที่ มัน แฮปปี้นั่นแหละนะ มีความสุข แล้วก็สามารถรักได้มากกว่าที่เคยรักนะคะ กับความรักณปัจจุบันที่คุณอยากจะสร้างขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวสิงห์นะคะแม่หมอก็ ขอให้คุณอดทนอีกนิดนึง คนที่แบบ move on อะไรเงี้ย อยากจะ move on ไปนะ ก็ให้ลองฟังคลิปนี้แล้วให้ลอง ดูอีกทีว่าใช่คุณหรือเปล่าที่เป็นเหยื่อในการกระทำครั้งนี้นะคะ หรือว่าเอ๊ะมันไม่ใช่นะคะ สำหรับคนที่ยังเจ็บปวดใจอยู่ในการกระทำของตัวเอง หรือว่าเป็นแบบ รู้สึกผิด กับคู่รักที่เคยแบบ เดินออกไปจากความสัมพันธ์นะคะ คุณต้องให้อภัย เอ่อตัวเองด้วยนะคะที่สำคัญน่ะ คือถ้าเกิดคุณไม่ได้ให้อภัยตัวเอง ไม่รักตัวเองอย่างเพียงพอ คุณก็ไม่สามารถที่จะมีพลังงานพอพลังงานบวกที่จะ ชักนำให้จักรวาลมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ทั้งสองคนนะคะ อันนี้ก็สำหรับชาวสิงห์แม่หมอขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากทุกๆการติดตามทุกการรับชม ขอบคุณมากทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าคุณคอมเมนต์มา อยากให้ทราบว่าแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ชาวสิงห์วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ